หลังตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียกันมาพักใหญ่ วันนี้โซเชียลกลับมาร้อนระอุอีกรอบหนึ่งค่ะเรื่องราวระหว่างสสไอซ์รักชนกศรีนอกสสจากพรรคประชาชนกับนายไผ่ลิกสสจากพรรคกล้าธรรมโพสต์ข้อความตอบโต้กันผ่าน Facebook อีกแล้ว
อืม
กรณีของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นร้องปปช.ตรวจสอบนางสาวรักชนกไม่ยื่นจักรยานเอาไว้ในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.ก่อนที่นายไผ่ลิกจะโพสต์ข้อความตั้งคำถามนางสาวรักชนกถึงที่มาที่ไปของเงินบริจาคเข้าพรรคประชาชน สองแสน บาทเพราะว่าตอนเข้ามาเล่นการเมืองหรือว่าตอนได้รับเลือกให้เข้ามาเป็นสสนะมีเงินจำนวน สามแสน บาทเท่านั้น นางสาวรักชนกก็เลยต้องออกมาชี้แจงตอบโต้นายไผ่ลิกผ่านทาง Facebook อีกโดยพูดถึงหลักคณิตศาสตร์ด้วยเงินเดือนสสก็สามารถบริจาคเงินเข้าพรรคได้แต่ถ้าจะยื่นตรวจสอบก็สามารถทำได้เพราะว่าราคาจักรยานอยู่ที่ไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็อธิบายถึงเหตุผลเรื่องของการบริจาคเงินเข้าพรรคด้วยพรรคมีข้อจำกัดด้านการเงินไม่มีทุนพลังงานทุนค้าปลีกทุนผู้รับเหมาชั้นพิเศษหรือทุนเทาสแกมเมอร์มาคอยสนับสนุนแล้วก็ถามกลับนายไผ่ลิกถึงความชัดเจนเรื่องรถยนต์หรูและยาเสพติดแล้วก็มีเรื่องของหนี้เงินยืม
อืม
ห้าแสนห้าหมื่น บาทที่ยังไม่ได้คืนค่ะ
เอาละลูกปิงปองกระดอนกลับไปอีกแล้วฮะจากนั้นไผ่ลิกก็โพสต์ Facebook อีกครั้งนะครับยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็บอกว่าสงสารบุคคลที่สามที่ถูกไอซ์พาดพิงครับแล้วก็บอกว่าไอซ์เนี่ยนำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยมาเล่นการเมืองแบบนี้มันเด็กน้อยล่าสุดครับไผ่ลิกก็ชี้แจงข้อกล่าวหานะครับและข้อเรียกร้องการตรวจสอบเส้นเงินบริจาคของรักชนกภายใต้พรบพรรคการเมืองครับแล้วก็มีกฎหมายปปชและข้อกำหนดของกกตเพราะเงินบริจาคต้องมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับจนถึงตอนนี้คนที่ถูกตั้งคำถาม ก็หมายถึงไอซ์นั่นแหละที่ยังไม่แสดงเอกสารทางการเงินแม้แต่ชิ้นเดียวมีเพียงคำอธิบายเชิงวาทกรรมเท่านั้นครับ
และนายไผ่ลิกยังชี้แจงเกี่ยวกับคดีความต่างๆที่ถูกพาดพิงนะคะทั้งคดีรถหรูที่ไม่ได้เกี่ยวข้องและศาลยกฟ้องบุคคลที่ถูกกล่าวหาแล้วรวมถึงคดีทำร้ายร่างกายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็บอกว่าถูกนำมาใช้บิดเบือนข้อกฎหมายจึงถูกกล่าวหาว่าขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีก็เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนทางกฎหมายส่วนประเด็นเรื่องหนี้ที่บอกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาทก็พร้อมให้ตรวจสอบแบบเต็มรูปแบบค่ะ